การแสดงชุดที่หนึ่ง พระรามลงสรง ผู้ถ่ายทอดท่ารำอาจารย์วิสรุตอาสาศรีแสดงโดยนายพิชิตพลสำกลาง การแสดงชุดพระรามลงสรง เป็นการแสดงในโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามสั่งเตรียมทัพ บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กล่าวถึงพระรามจัดทัพเพื่อไปสมทบกับพระลักษณ์ในการศึกครั้งสุดท้ายกับทศกัณฐ์ พระรามจึงได้อาบน้ำแต่งตัวตามธรรมเนียมก่อนออกศึกสงคราม มีกระบวนการท่ารำแสดงให้เห็นถึงวิธีการอาบน้ำ การประทินเครื่องหอม การใช้เครื่องประดับตกแต่ง ตลอดจนการแต่งองค์ทรงเครื่องที่สมบูรณ์ที่สุดของพระราม เชิญรับชมการแสดงได้แล้วค่ะ
เมื่อ เมื่อนาง เอ่ย พระสุริวงศ์ องค์นารายณ์ เรื่องสี ครั้น เสร็จ จึง จัด โยธี เสด็จ เข้าที่ สนานกาย
น้ำทิพย์ ไข จาก เอยสุรายเอย รัต
ดังฝน โบก ดังฝน โบก ขอ ระพัด เอ่ยกระแส เอ่ยสาย
สุคน ปรุง สุพรรณ เ
กลิ่น ขจาย กลิ่น ขจาย ขา จร เอ่ยเวน
แล้ว ทรง คบ มาพัด เอ่ยผู้ เอ่ย
ฉลอง องค์ เอ่ยฉลอง องค์ อิน ทรา เอ่ย
สุวรรณ น
กันเชีย
ที่ร้อน หมด ขจร หมด ขจร มา ขึ้น รถ